สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับชั่วโมงภาษาไทยวันนี้เรามาเรียนรู้ความหมายของคำ ซึ่งครูให้นักเรียนได้ไปอ่านแล้วใช่ไหมคะ ความหมายของคำที่ใช้บานบรหันบาน รอหัน ใช่ไหมคะให้นักเรียนหยิบหนังสือมาที่หน้า 99 แล้วเราจะไปเรียนรู้ความหมายพร้อมกันนะคะ หยิบมาเลยนะคะ นักเรียนมาดูคำแรก คำว่ากรรมพันธุ์ ใช่ไหมคะกรรมพันธุ์กรหันมกรรม พันธุ์สะกดด้วย พออะนอพันทอทงสระอุตัวกลันใช่ไหมคะ มันมีความหมายว่านิสัยหรือ ลักษณะที่เกิดมาจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายหรือจากพ่อแม่นั่นเองเรียกว่ากรรมพันธุ์นะคะ ต่อมากรรมสิทธิ์หมายถึงความเป็นเจ้าของทรัพย์ อย่างเช่นนักเรียนมีบ้านมีที่ดินนักเรียนก็มีกรรมสิทธิ์ในบ้านในที่ดินแปลงนี้ใช่ไหมคะ ต่อมาคำว่าคันลองนักเรียนดู คันลองหมายถึงแนวทางหรือแบบฉบับนั่นเอง มาดูคำว่าชะกัน ฉะกันหมายถึงแข็งแรงสมบูรณ์เช่นชายฉกรรจ์ก็คือชายผู้ชายที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ มาดูคำต่อมาดึกดำบรรพ์ ดึกดำบรรพ์แปลว่านานมาแล้วทัศนะก็คือความเห็นนั่นเอง ต่อมาคำว่าบรรจถรนักเรียนคำนี้อ่านว่าบรรจถรแปลว่าที่นอนเป็นคำราชาศัพท์นะคะ บรรดาลศักดิ์ ก็คือชั้นของบุคคลเช่นพระเจ้าแผ่นดินพระราชทานแก่ข้าราชการและบุคคลทั่วไปจะมีบรรดาศักดิ์ต่างๆตามยศตามตำแหน่งนะคะ ต่อมามัคคนายก หมายถึงผู้ที่ เวลาเราไปวัดผู้ที่พาเราสวดมนต์หรือประกาศให้ประชาชนไปร่วมทำบุญเราเรียกว่ามัคคนายกนะคะ ต่อมายันยงก็คือสง่างามกล้าหาญ มาดูอีกคำหนึ่งนะคะ คำว่าหัตถกรรม หัตถกรรมก็คือเครื่องจักสาน ก็คืองานช่างที่ทำด้วยมือนั่นเองหัตถกรรมนักเรียน นักเรียนมาดู ความคำที่มีความหมายเพิ่มเติมจากที่นักเรียนเรียนในหนังสือ บรรจถรหมายถึงที่นอนใช่ไหมซึ่งครูได้พูดไปแล้วบรรดาศักดิ์ กันโชคก็คือขู่ด้วยกิริยาวาจาที่น่ากลัว มัคคา ก็คือทาง อันนบ แปลว่าห้วงน้ำหรือทะเลมหาสมุทรนั่นเอง ดึกดำบรรพ์ก็คือสิ่งที่นมนานมาแล้ว อย่างเช่นไดโนเสาร์เป็นยุคดึกดำบรรพ์นะคะ อันนี้คือความหมายที่นักเรียนควรจะรู้กันใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนรู้ความหมายของคำแล้ว เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนไปหยิบหนังสือแบบฝึกหัดมารอครูเลยนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า 73 เลยนะคะ ไปทำต่อจากวันก่อน วันก่อนเราทำถึงข้อ 5 แล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรามาทำข้อที่ 6 เขาบอกให้นักเรียนเขียนความหมายของคำอ่านต่อไปนี้แล้วอธิบายนะคะ อย่างเช่นข้อ 1 ทศวรรษ นักเรียนก็เขียนว่าทศวรรษ เขียนแบบนี้ สรรพคุณ จำนันจา พระขัน เลือกสรร นักเรียนเขียนเหมือนครูเลยนะคะ เขียนตามครูไปเลยนะคะ ต่อมา ให้นักเรียนคัดลายมือใช่ไหมคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวย คำอะไรก็ได้นักเรียนเลือกมาคัดให้สวยงามนะคะ ต่อมา สำหรับวันนี้ครูฝากนักเรียนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปครูจะพานักเรียนไปสรุปแล้วก็ทำแบบทดสอบกันนะคะ หวังว่านักเรียนคงทำงานส่งครูให้เรียบร้อยนะคะ บ๊ายบาย